แต่งหน้าด้วยแอสนี่สวยสดใสกันนะคะ เขียนคิ้วแล้วก็ลงสีนะคะแล้วก็แต่งสีที่เปลือกตา ปัดแก้ม ทาลิปสติก ก็มีส่วนช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนอีกต่างหากยิ่งทายิ่งสวยขึ้นค่ะ ก็แบบนี้เองนะคะ ก็คนแนะนำ2สีนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ก็ได้สีดำนะคะสีทำดำเทาๆเนี่ย ลิปสี P0 ทาไปก่อนนะ ดูนักเรียน นักเรียนคะนักเรียนคะแต่งเองนะคะ แต่งพร้อมกันไปใช้ลิปนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ว่าทาแบบไหน ควรจะทาไปทั่วดวงตาเลยนะคะ ทาทั่วเลย คือแอสนี่แต่งไงก็สวยนะคะ สองสีได้อะ เทคนิคเพิ่ม ลิปสี P1 นี่แหละค่ะนะคะ P1 นี่แหละ